สบายดีพี่น้อง สวัสดี FC ที่ฮักแพงสู่คู่สู่คน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้กะมาอยู่ป่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มาหาอยู่หากินอยู่ป่า ตั้งใจก็คือเก่าพี่น้องเอ้ย บ่บอกก็ส่งสิฮู้เนาะ หลายคนที่ติดตามเขยหล่า มาหาเห็ดปวกพี่น้อง หาเห็ดปวก โอ้ ยากขนาดปีนี้ หายากลำบากอีหลี เขยหล่าก็เลยสิเปลี่ยน บ่เปลี่ยนพี่น้องเอ้ย เปลี่ยนหรือว่าบ่เปลี่ยนเนาะ หาเห็ดปวกพร้อม หาหน่อไม้พร้อมมื้อนี้ คันหาแต่เห็ดปวกนี่บ่ได้กินพี่น้อง หาหน่อไม้พร้อม นี่พี่น้อง เห็นแล้วหน่อแรกเฮา นี่ บักใหญ่เลย เห็ดปวกมันหายาก เอาหน่อไม้นำพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ คันซั่นสิบ่ได้จักอย่างเลยเมือนี่ หน่อไม้ก็เอาพี่น้อง เห็ดปวกก็เอา ขอแต่ว่ามันมีเนาะ หาแต่เห็ดปวกนี่บ่ไหว บ่ได้กิน หน่อใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย นี่ ป๊าดโธ่ อ่อนๆเลย หน่อใหญ่ๆ หน่ออ่อนอีก มีอันหนึ่งพี่น้อง สองอันพี่น้อง โอ้ หกแค่ตัวนี้ ซอกเบิ่งคักๆก่อนเนาะ โอ้ ไม้ตัวนี้คือแข็งแท้ มีอยู่สองอันพี่น้อง ซ้อนกัน โอ้ เอายากคือกันเด้อหน่อไม้ก็ได้ สามอัน โอ้โห แม่นเบิด ต้องเอาให้ได้พี่น้อง หนามก็คมคม นี่พี่น้อง ได้มาสามอันแบบทุลักทุเลเลย หนามขนาดเลย ได้ละสามอันพี่น้อง นี่ งามๆเลย หน่อไม้ก็ได้สามอันพี่น้องนี่ บ่คักพี่น้องเอ้ย บ่คักคือหาเห็ดเนาะ บัดนี้เฮาก็สิลุยหาเห็ดอีกก่อนเนาะ ไปพี่น้อง เลาะเบิ่งอีกสิมีบ่ หน่อไม้คันตั้งใจหาก็สิได้อยู่ แต่ใจมันอยากหาเห็ดหลายกว่า ไปฮอดกอหน่อไม้ก็จั่งสิหาเอาหน่อไม้ เลาะหาเห็ดเบิ่งอีกก่อนพี่น้อง จั่งสิไปเลาะหาเบิ่งหน่อไม้ ตะกี้ก็ว่าสิบ่มาหาเด้พี่น้องเอ้ย ผัดเห็นเขาเจ้าเอาลงเฟซ ออกอีกแล้ว เพราะว่า เที่ยวแต่ออก ออกแต่ในเพจบ่ ในป่านี่มันบ่ออกบ่เนาะ ยอมรับอยู่ปีนี้เนี่ยพี่น้อง โอ้ย หาเห็ดปวกนี่ลำบากขนาด ยากขนาดเลย บ่ฮู้ว่าต่อไปมันสิหลายหรือบ่เนาะ แต่สำหรับปีนี้นะ สำหรับตอนนี้เนาะ แต่เก่าแถวนี้แม่นว่าเต็มบึบเห็ดปวก มาปีนี้ว่าหายากอีหลี ยิ่งยากยิ่งกะท้าทายพี่น้องเอ้ย ยิ่งกะอยากหา ป่ามันก็เริ่มแห้งแล้งอีกแล้วแหละ กับแถวนี้ ปีก่อนนะก็เขยหล่ามาไต่เอาในอุ้มป่าตัวทางหน้านี่ เต็มกะต่าบักใหญ่หลายอีหลีหลอ หมู่เดียวนะ เต็มหมดเลยเวิงแถวนี้ บัดปีนี้เวิงว่างเปล่า เวิงก็เวิงซื่อๆ เวิงบ่มีหยัง โอ้ย ปีแล้วนี่แม่นหมดแล้วแถวนี้ ออก โอ้ย หลายอีหลีหลอ กำลังงามๆ เลย เขยหล่ามาเยืองเอา ปีนี้เพราะว่าอยู่ไสก็มิดเจาะ อยู่ไสก็มิดเจาะ เลาะอยู่คู่มื้อยังบ่สมหวังเลย กับในนี้ เอากับพ่อมินนี่ ลุงมิน ป๊าดโต ในโพนนี่เต็มบึบเลย ปีนี้ในไสก็มิดจีหลีเลย โอ้ย มองไปทางใดก็ว่างเปล่า มองไปทางใดก็ว่างเปล่า ยอมคักยอมแน่พี่น้องเอ้ย ยอมอีหลีอีหลอ ยอมแล้วเห็ดปวก เมื่อยแต่หาแล้วบ่ได้ ยอมแล้ว ยอมแล้ว โอ้ ปีนี้ปีของการหาเห็ดปวกของแท้ แต่บ่ได้เห็ดปวก ปีหาเห็ดปวก บ่แม่นปีได้เห็ดปวกพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่สละเวลามาเบิ่งเขยหล่าเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สบายดี